สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube บ้านไก่แจ้วังพญานาคราช วันนี้นำเนื้อหาสาระความรู้ดีๆนะครับ เรื่องของรูปแบบของอาหารไก่มาฝาก ทุกท่านที่ติดตามนะครับ ซึ่งรูปแบบอาหารที่เราจะมาพูดถึงนะครับ ก็คือรูปแบบทั่วไปที่มีอยู่ในท้องตลาดนะครับ ได้แก่อาหารป่น mash feed นะครับ เป็นอาหารผสมจากวัตถุดิบที่ละเอียด แล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ซึ่งแบ่งออกเป็น แบบป่นแห้งแล้วก็แบบป่นเปียกนะครับ อย่างต่อไปนะครับ อาหารเม็ดบี้แตกหรือ Crumble Feed นะครับ ก็ เป็นการนำ อาหารอัดเม็ดแล้วนำมาตีแตกให้มีขนาดไม่หยาบหรือละเอียดจนเกินไปนะครับ พวกนี้จะเหมาะกับลูกไก่นะครับ อย่างสุดท้ายนะครับ อาหารอัดเม็ด Pellet Feed นะครับ เป็นอาหารที่นำมาอัดขึ้นรูปนะครับ เป็นเม็ดนะครับ พวกนี้จะเห็นได้ในไก่ที่โตเต็มวัยนะครับ หรืออาหารไก่พื้นเมืองนะครับ อาหารไก่ไข่ มักจะอัดมาในรูปแบบของ การอัดเม็ดนะครับ สู่ starter หรืออาหารไก่เล็กนะครับ อยู่ในรูปแบบของ อาหารฝุ่นนะครับ หรืออาหารผงนะครับ mash feed นะครับ โปรตีนไม่น้อยกว่า 18% นะครับ ช่วงนี้ต้องการโปรตีนสูงมากทีเดียวในลูกไก่แจ้นะครับ ในไก่แจ้นั้น ผมแนะนำให้ใช้อาหารที่เป็นอาหารผงนะครับ ในช่วงแรกเกิดนะครับ ถึง 1 เดือนเลยนะครับ เนื่องจากจะทำให้ลูกไก่เนี่ยกินได้ง่ายนะครับ แล้วก็อัตราการย่อยดีนะครับ อัตราการกินได้สูง เพราะว่าไม่มีการเลือกกินหรือ จิกกิน ให้ มีการเลือกอาหารเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็การที่อาหารฝุ่นแบบนี้นะครับ ข้อดีคือ มันจะกินง่ายย่อยง่ายนะครับ อึไม่ติดตูดนะครับ อัตราการรอดมันก็จะสูงขึ้น เพราะว่าลูกไก่เนี่ยส่วนมากแล้ว ใน 1-2 วันแรกนะครับ หลังจากที่ฟักออกมาแล้วต้องได้กินอาหารนะครับ ที่ย่อยง่าย นั่นก็คือปกติแล้ว อาหารเม็ดบี้แตกนะครับ หรือ crumble feed นะครับ เหมาะสำหรับลูกไก่ชนทั่วๆไปเนี่ยนะครับ ไม่สามารถที่จะทำให้ลูกไก่แจ้เนี่ย กินได้ในบางตัวนะครับ บางท่านก็ต้องไปร่อนเอาที่เป็นผงนะครับ แต่ว่าถ้าสูตรของทางฟาร์มเรานะครับ ก็คือจะทำสูตร starter นี้นะครับ มาพิเศษสำหรับไก่แจ้เลยนะครับ ก็คือจะเป็นผงแต่ไม่ใช่ผงที่ละเอียดมากเกินไป ยังมี texture ของเนื้ออาหารที่มีความน่ากิน ไก่ยังอยากจิกกินอยู่ แต่ว่ามีอนุภาคที่ขนาดเล็กกว่า crumble feed หรือว่าอาหารเม็ดบี้แตกนะครับ จะทำให้อัตราการกินได้ในช่วงแรกดีนะครับ เมื่อลูกไก่กินได้ย่อยได้ดีนะครับ การขับถ่ายดีนะครับ ก็จะทำให้อัตราการรอดตายในช่วงแรกนี้สูงมากนะครับ อาหารไก่รุ่นนะครับ Grower หรือ Developer นะครับ ช่วงนี้นะครับต้องการโปรตีนน้อยลงจากช่วงลูกไก่นะครับ โปรตีนที่ต้องได้รับไม่น้อยกว่า 15% นะครับ พวกนี้จะอยู่ในรูปแบบของ Crumble Feed นะครับ ก็คืออาหารเม็ดบี้แตกนะครับ ซึ่งปกติแล้วจะตีเป็นอาหารลูกไก่ในพวกไก่ชน ไก่กระทงนะครับ ไก่เนื้อสายพันธุ์อื่นๆที่เวลาเกิดมาแล้วเขาจะตัวโตกว่าไก่แจ้นะครับ ก็ใช้พวก Crumble Feed นี้เลยนะครับ ก็คืออาหารเม็ดบี้แตกนะครับ ซึ่งไก่แจ้นั้นผมแนะนำให้ใช้ตั้งแต่อายุ 1 เดือนขึ้นไปนะครับ เพราะว่าจะเริ่มจิกกินได้ง่ายขึ้นแล้วนะครับ ก็เริ่มมาใช้อาหารลูกไก่ธรรมดาทั่วไปในท้องตลาดได้นะครับ แต่ว่าคำนึงในเรื่องของโปรตีน ถ้าลูกไก่ในบ้านเราไม่เยอะแนะนำให้ซื้อแบบแบ่งกิโลขายนะครับ จะได้คุณภาพที่สดใหม่กว่าครับผม อาหารไก่ไข่หรือเลเยอร์นะครับ ช่วงนี้นะครับต้องการแคลเซียมในสูตรอาหารนะครับ เพราะว่าพ่อแม่พันธุ์นะครับ ตัวแม่ก็สร้างไข่นะครับ ตัวผู้ก็จะสร้างน้ำเชื้อนะครับ ช่วงนี้ในสูตรอาหารนะครับ ไม่ได้ต้องการโปรตีนมากนะครับ แต่ว่าเน้นในเรื่องของแคลเซียมนะครับบำรุงพ่อแม่พันธุ์นะครับ ส่วนมากแล้วรูปแบบของเม็ดจะเป็นแบบ pellet feed นะครับ ก็คืออาหารเม็ดนะครับที่อัดเม็ดมานะครับ พวกนี้จะขึ้นรูปมาการสูญเสียของอาหารมันก็จะน้อยลงนะครับ เพราะว่าไก่ไม่มีการคุ้ยเคียไม่เลือกกินอาหารเท่าใดนักนะครับ แล้วก็ที่ฟาร์มเราจะใช้อาหารนกเขาใหญ่กับข้าวเปลือกมา mix กันนะครับ ก็จะได้สูตรอาหารสำหรับไก่พ่อแม่พันธุ์นะครับ ซึ่งจะทำให้มีอัตราการกินได้ที่ดีขึ้นนะครับ เพราะว่ามีเมล็ดธัญพืชต่างๆทำให้เขาอยากกินอาหารมากขึ้นนะครับ ทั้งหมดที่กล่าวไปนะครับ ก็คือรูปแบบของอาหารในรูปแบบต่างๆนะครับ ที่สรุปมานะครับ ก็จะมีตั้งแต่อาหารแบบฝุ่น อาหารเม็ดบี้แตก อาหารอัดเม็ดนะครับ แต่ละชนิดนะครับ เหมาะกับไก่แต่ละช่วงวัยนะครับ ก็ยังไงก็ไปเลือกหาอาหารเม็ด หรืออาหารที่เหมาะสำหรับแต่ละช่วงวัยของไก่แจ้กันได้เลยนะครับ
วิธีการเลือกซื้อนะครับก็คือเลือกจากร้านที่มีการขายอาหารออกอย่างสม่ำเสมอนะครับ เราจะได้อาหารที่สดใหม่ไม่เก่าเก็บนะครับ เพราะว่าถ้ามีความชื้น มีรา หรือมีกลิ่นที่หืน จะทำให้อัตราการกินได้ของไก่นั้นลดลงนะครับ อาหารที่สดใหม่ทำให้ไก่มีความอยากกินอาหารมากขึ้นครับ